สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม ต้นตำรับลูกชิ้นยืนกินต้องยืนกินแบบนี้เลย
หมายเลข14
โอ้ดูคนต่อแถว
จิ้มเลยนะครับ
ร้านนี้เป็นร้านป้ามานีไปร้านป้านี ลูกชิ้นยืนกินนะครับผม โอเคเอาไม้ไหนลูก
นี่ครับผม
ฮะ เกี๊ยว อ๋อ อันนี้ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย ไม้ใหญ่ อ๋อ ยืนกินก็จะมีผักให้แบบนี้ โอ้ซื้อกลับบ้านทีละ400เลยนะ น้องเกณฑ์เอาแบบไหนน้องเกณฑ์เอาแบบไหน ฮะ
แบบนี้เลย
แล้วก็มีแบบนี้ ฮะ ไหนเกี๊ยวแล้ว เดี๋ยว เออ
40ค่ะ นะคะ ส่งให้หนูก็ได้นะคะ เอาน้ำจิ้มอะไรคะ
เอาสองอย่างนะ
พี่พาหนึ่งดั้งเดิมหนึ่งเนาะใส่ด้วยกันนะคะ
โอเคเอากินอันนี้ไหมกินลูกชิ้นเด็กไหม กินอันนี้ไหมเอา อันนี้ไม้หนึ่งครับ
อันไหนคะ
กิน
อุ่นไหมคะ
อุ่นครับ
เพราะ
อะไร ไหนหนูเอาไหน
เอาสีส้มๆมัน
นี่นะ อันนี้ไม้เท่าไหร่ครับอันนี้ด้วยหนึ่งไม้
อันนี้200ค่ะ
ยืนกินนี่ของต้นตำรับแท้ต้องยืนกิน
เขาจะเป็นฝาแดงนะคะดั้งเดิมฝาดำ
วันนี้เขา ซื้อกลับบ้านนะครับทุกคน ร้าน ป้าณีลูกชิ้นยืนกินนะผมมีต้น อันนี้ครับ
เอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยเหรอคะ
ครับผม มีอันนี้น้ำจิ้มอะไรครับเนี่ย
พริกสดจ้า
พริกสดอันนี้เป็น
พริกเผา
พริกเผา
ดั้งเดิม
นี่คือดั้งเดิมนะครับ
อันนี้ลูกค้าลองชิมก่อนนะคะพริกเผากับดั้งเดิมนี่ของเขา
ขอบคุณครับนี่
ได้อีกคนละมั้งอันนี้ของ
อ๋อมีพริกเผากับดั้งเดิม
อันนี้ของ
หนูจะกินอะไรใช่ครับ
อันไหนคือทอดมันอ่ะ ทอดมัน
ร้อนร้อนจัดไหมนะ
อันนี้เป็นไส้กรอกไก่ค่ะ
ร้อนนะ
เองค่ะหมูทำเองเนื้อทำเอง
นี่ได้แล้วของเราครับ ก็จะมี น้ำจิ้มให้อันนี้พริกเผานะลูก อร่อยไหม อร่อยเลยเหรอ
เอ็นเนื้อค่ะ
อันนี้เป็นเอ็นเนื้อนะครับเดี๋ยวที่บัตรบนกิน จิ้มบนนี้ ฮัลโหลให้พี่เขากินด้วย
ดั้งเดิม
จิ้มในหม้อเลยค่ะหนึ่งลูกหนึ่งน้ำจิ้ม จิ้มไปก่อนหนึ่งลูกค่ะแล้วลูกที่สองลูกกับปากหม้อแล้วก็จิ้ม
อ๋อ ลูกแรกเรายังไม่ได้กิน ทางร้านก็จะมีถ้วยให้แบบนี้
อันนั้นคือดั้งเดิม ดั้งเดิมจะไม่เผ็ด
อืม
ขอให้ลูกก่อนใช่ไหม ให้ลูกใช่ไหมเขาให้ลูกก่อน เขาให้กินตรงนี้
จิ้มได้หม้อได้เลยครับ
คือกัดแล้วไม่จิ้ม แต่ถ้าเป็นพวกแท่งยาวๆเนี้ยเราจะมีถ้วยใส่น้ำจิ้มให้
อ๋อแฟนผู้หญิงนะแล้วเขา ไม้หนึ่งรูดลงให้รูดไปร้อยจัง
ยืนกินหน้าร้านแบบนี้ อยู่ดั้งเดิม
ฝาแดงอะค่ะพริกเผา
อืม อืม
ชอบดั้งเดิม
ดั้งเดิมอร่อยพริกเผาก็อร่อย
ไม่อยาก
อืม
ไม่ได้ ต้องมานะ ไม่ต้องใส่หัวมาจะใส่หัวอะไรก็ใส่
อร่อยไหม ดูคิวนี้ครับ ลูกค้าขออนุญาตนะครับ จัดเต็มเลยอร่อยไหมลูก อร่อย
นะ ไม่อร่อยนะคุณแม่ฉัน
อร่อยนะ เผาก็อร่อย ดู อร่อยไหม อืม
ไม่อยากมาก็ไม่ต้องมา บ้านเราก็นอนไป ไม่อยากมาก็ไม่ต้องมา
กินไม่ได้
บ้านเราก็นอน กินเหล้ากินเบียร์อยู่บ้านแหละดีแล้วไม่ต้องมาหรอก
พามาบุรีรัมย์แล้วก็เชิญมาเที่ยวมากินได้นะครับมากินได้นะ
ไม่ต้องมา
จับปะ อืม อร่อยอร่อย ร้านนี้ลูกค้าเยอะนะครับ เราสามารถเลือกไม้ได้เลยนะชอบแบบไหนก็ทางร้านก็จะมีผักให้แบบนี้เลย มีผักกับแก้มให้
กินแล้วเหรอคะหกไม้
เอาน้ำจิ้มอะไรคะ40จ้า
เราสแกน
ไม่ต้อง
เอาน้ำจิ้มอะไร
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอร่อยที่ค่ะ
หม้อไหนคะ ขอบคุณค่ะ อันแรกดั้งเดิมค่ะ
อร่อย เอาอีกไหม อันนี้ไม้เท่าไหร่นะครับ เนี่ย ไม้เท่าไหร่
ไม้
6 ไม้ยี่ เอา
มี20 บาทพอดีไหมคะ
ผมก็เอาเหรอ
เดี๋ยวจะเอาอันนี้เพิ่มถุงหนึ่ง
ได้
6 ไม้ยี่
ต้องให้อีก
เอา
80ค่ะ
12 ไม้ครับผม
ใช่ค่ะต้องเพิ่มอีก
แบบเนี้ย
เพราะมัน120
ใช่
ต้องรอลูกค้านะจะไปที่ลูกค้า เอาอะไรนะ
เอานี้12 ไม้
ผสมกันก็
เมื่อกี้ผมกินอันนี้ไป1 อันแล้วก็อันนี้1 อัน
อะไรนะไอ้ดั้งเดิม
ต้อง ชุบ มันด้วยนะครับ
อันนี้ด้วยเนาะ
นี่ ใช่ครับ
เป็น50ยืนทาน35เป็น85ค่ะ
85เอาให้ถึง100 เอาให้ถึง100อ่ะ
ไหนเพิ่มไหม อันนี้5 บาทแล้วก็พวกนี้อีก3 ไม้ก็ได้ค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
จ้ะไม้หนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้อีก3 ไม้อันไหนก็ได้ค่ะ
อันนี้ครับ3 ไม้ ไอ้ได้แล้วได้น้ำจิ้มกี่อย่างครับ
3 อย่างได้นะคะเดี๋ยวหนูค้า
อ๋อ โอเคครับผม
ให้
วันนี้เราจัดเต็มเลยนะครับผม กับร้าน ป้านีลูกชิ้นยืนกินเมืองบุรีรัมย์นะ เดี๋ยวลงไป เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับเรียบร้อยจ่ายตังค์ก่อนที่100 บาทใช่ไหมครับผม
จ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับเรียบร้อย